สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กินนี่แล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยงใช่ไหม <laughs> ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงพี่น้องค่ะ
มีหยังแหน่
มีคั่วกุ้งค่ะ ตำบักหุ่ง ส้มผักตีนงัวพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้คือเก่าละอุ่นมากิน เสียดายพี่น้อง มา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  แซ่บ เจ้าบ่กินบ่ เอา เจ้าบ่กินข้าวนำข่อยติ ข่อยคือสิกินหลายอย่างแต่กินผู้เดียว มาเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นแนวแซ่บๆ เด้
แซ่บกว่าหากิน
แมงวันก็หลายๆ ค่ะ เนี่ยส้มผัก ส้มผักบัวด้วยพี่น้อง ใส่ตีนงัวนำ
โอ้ย น้ำมันหลายๆ แต่สดแซ่บนะ กุ้งนี่มันสีงามเนาะ
กุ้งนี่ก็สด
เลี้ยงใจไว
กินคู่มื้อกุ้ง แซ่บ ตะกี้เห็นเขาเจ้าโฆษณาในโทรทัศน์ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ป้าที่ทำลายไหลเนาะ <laughs> พี่น้องเป็นคือข่อยบ่ ไก่ย่างห้าดาวเด้อพี่น้องตะกี้
คือว่าอยากเลยเนาะ
คือว่าคักให้หึ่นอยู่ เป็นตาแซ่บเท่าไก่อันนี้วะ มันกับมันเหรอ
เขาเฮ็ดหมุนๆ ให้เบิ่งแต่แล้วเนาะ สีขาออกไป ซุมื้อนี้ไก่ย่างห้าดาวมันก็มีนะ ไก่ซีพีนะเนาะ อันนั้นเนาะ
มีมาหลายสิบปีแล้ว แกงใหม่ก็แซ่บ หน่อไม้มันสดมันเลยแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ปีโป้นะก็มีมาได้หลายปีเลยเนาะ โฆษณามานำกันกับไก่ย่างห้าดาว ปีโป้ ปีโป้ โอจาริเบ ตะกี้เนาะ นุ่มๆ เหนียวๆ ตะกี้
เสียงแมงวัน ไข่ ไข่ทรงเครื่อง 20 บาทซื้อมา ข้อยก็ได้จ้ะพี่น้อง กินข้าวเป็นหมู่ข้อยแต่ละมื้อ ข้อยกับบ่าวเพชรน่ะบ่ค่อยได้กินนำกันนะพี่น้อง เอาไว้อยู่ลุ่มก่อน เจ้าพี่น้องสิว่าให้ เผ็ดเผ็ดตำบักหุ่งนี่ก็ได้ ข้อยน่ะจักเป็นหยังข้อยมักมักนะพวกส้มผักเนาะ บ่ว่าส้มผักอีหยังข้อยก็มักเบิด ข้อยมักกินอาหารออกเปรี้ยวๆ เนาะ บ่กินหวานเด้อ กินของออกเปรี้ยวๆ อาหารน่ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุงออกเปรี้ยวๆ ข้อยนะบ่กินหวาน ถ้ากินของหวานคือกินหวานไปเลย แต่พวกเป็นกาแฟเป็นอีหยังน่ะ กินหวานมันพี่น้อง ถ้าบ่หวานก็กินบ่ได้ แต่ถ้าเป็นกับข้าวนี่ต้องเผ็ดนำ เผ็ดแล้วก็เค็มนำเด้อพี่น้อง ต้องเค็มจักหน่อย กินจางก็บ่แล้ว แกงหน่อไม้ข้อยนี่ต้องนัวปลาแดก ต้องแซ่บ โอ้ย แมงวัน เอ้ย แมงวัน กินกุ้งเลยคือพ้อแต่สมัยเจ้าของเลี้ยงกุ้งเอ้ย เวลากุ้งตายเนาะ ลงเก็บอะ เป็นกะละมัง มาตากแดดไปนะ สมัยตะกี้นะเด็ดหัวมัน จะได้มันออกขาวๆ แต่ว่าหัวมันอยากเน่าเนาะ ไปขายให้แม่ค้าแม่โลละ 30 บาท ตัวใหญ่ๆ จ้ะ ตะกี้ก็เลี้ยงกุ้งได้เท่าใดพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยตายคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้จักเป็นหยังเลี้ยงรอดยาก มันตาย จับกุ้งแต่ละเทื่อ โอ้ย ดีใจพี่น้อง สิได้เงิน ถ้าจับกุ้งยามใด จับบ่อหนึ่งเพิ่นก็ให้ 10,000 กว่าบาท 20,000 คือได้หลายคักเลยพี่น้องเอ้ย เงินตะกี้ กินได้เป็นปี ม่วนเนาะอยู่บ่อ มาตะกี้อยู่บ่อกุ้งม่วนพี่น้องเอ้ย คนหลาย บ่เงียบเหงาคือซุมื้อนี้
แปดเก้าโตกันอิ่ม
แซ่บ
อันนี้เต็มจาน
มานาหน่อยจักสิกินหรือบ่เนาะกุ้งนี่เนาะ
น้อยกินเขียบกุ้งไปแล้ว
เด็กน้อยยังบ่กินข้าวกินน้ำมื้อไร บัดแนวเพิ่นอยากนะ ขนมสั่นก๊อกๆ แล่นมาหาโลดอะ บ่ได้บอกยาก อ้างให้หนึ่งแล่น แขนก้นโลด
หูรูปเลย
เออ เป็นขนมอ่ะ พวกช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแห้งมัก บ่ให้กินดอก
อันนี้อากาศเลย เลี้ยวเบิ่งนี่ สุดยอดเลยล่ะพี่น้องเลย
เขาสิซักผ้าพอดี
แดดแฮง เฮ็ดตีนส้ม ตีนตากแดด
แซ่บ
อิ่มแล้วบ่มัน
อิ่มแล้ว
ลาพี่ลาน้องจ้ะ
กินได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง กินเบิดมื้อคือเก่าแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ